สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาเกดมาอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดได้คันนี้เข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย เป็นตัวรถบ้านมือเดียวนะคะกุญแจสำรองอยู่ครบเล่มอยู่พร้อมค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้สำหรับในวันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Mazda 2 ค่ะ เป็นตัวเครื่อง 1.3 นะ เป็นตัว Sport HiConnect เป็นตัวกดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless ค่ะพี่ๆขาราคาโปรโมชั่นวันนี้นะจะ 269เหลือแค่ 249,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line at Official ค่ะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Mazda ขับ Mazda นะเกดบอกเลยต้องขับสีแดงเท่านั้นค่ะ บอกเลยลูกค้าค่ะ อันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดใดๆนะ แต่เบื้องต้นคันนี้สวยสภาพดีค่ะ สีแดงนะคะร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะพี่ๆ แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆ ถึงจะเป็นตัวรถเข้าใหม่นะคะแต่ทีมช่างของเกตเนี่ยมีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะพี่ๆค่ะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1.3 ลิตรค่ะ เป็นตัวเครื่องยนต์ Skyactiv แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาเป็นตัวบล็อก 4 สูบ ระบบเบรกเป็นแบบ ABS นะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเงียบๆนิ่งๆ แน่นอน อันนี้คือก่อนล้างคุณพี่ขาอาจจะมีคราบฝุ่นบ้างนะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะแล้วฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ รอยต่อมาสด้านะคะ ทุกอย่างอยู่ครบ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเบื้องต้นเสมอสวยรอบคันเลยลูกค้าล้างขัดเคลือบสีมาใหม่เนี่ยบอกเลยว่าคันนี้หล่อแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวล้อของเขานะคะคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงาน เป็นตัวซีรีส์ยางนะคะที่เป็น 195/60 R15 ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ด้วงแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็ในส่วนตัวภายในนะคะ ภายในจะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังโทนสีดำเบาะแถว 2 สามารถพับได้นะคะแบบ 60-40 นะคะ แผงข้างประตูต่างๆ ร่องรอยการใช้งานน้อยเลย รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็คือเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะคะพี่ๆขาแล้วก็โครงสร้างรถยนต์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาเนี่ยคู่หน้าคุณพี่ขาด้ามจับประตูซ้ายขวาสามารถใช้ในการล็อกรถปลดล็อกรถได้ สติกเกอร์ต่างๆ หรือว่าหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรองสีพ่นทับแบบรอบคันเลยนะ และขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะซีลซอกทุกอย่างแห้งหมด ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ 100%คันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะคะ เบื้องต้นยังไม่ได้ล้างก็ถือว่า clean ในระดับหนึ่งเลยค่ะพี่ๆค่ะ ภายในคันนี้นะคะ จะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าตัวจอนะคะ ได้เป็นตัวจอเครื่องเล่นแบบ pop-up นะคะ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ในส่วนตัวโหมดแอร์นะคะ ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้มีพอร์ตเสียบ AUX USB ใส่แผ่น CD DVD ได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวโหมดขับขี่นะคะ2โหมดหมู่นะคะ ก็คือ normal mode กับตัว sport mode มีตัวจอยสติ๊กด้วย ตัวนี้นะคะจอยสติ๊กตรงนี้จะสามารถใช้ในการควบคุมเครื่องเล่นได้เลือกโหมด channel นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าควบคุมจากตัวพวงมาลัยก็ได้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า และก็มาพร้อมกับตัวกดปุ่มสตาร์ทนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณคร่าวๆอยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้น เข้าศูนย์ทุกระยะประวัติดีนะคะ คุณพี่ขารถบ้านมือเดียว กุญแจสำรองก็อยู่ครบค่ะพี่ๆป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง รุ่นนี้ค่ะลูกค้าขาจะได้เป็นตัวรุ่นแบบแฮชแบ็กเนาะเป็นตัวเก๋งแบบ 5 ประตูเครื่อง1,300นะคะ ด้านหลังก็คือจะสามารถเปิดได้แบบนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบนะฉากกั้นหลังกั้นท้ายเนี่ยไม่ใช้งานสามารถถอดออกได้ อุปกรณ์ติดรถต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะบล็อกถอดล้อแม่แรงยางอะไหล่แล้วก็โครงสร้างด้านหลังเนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ 100%หัวน็อตนะคะ ไม่ไขไม่ขยับฝาท้ายก็ไม่มีการไขการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกเหมือนกันค่ะสำหรับตัวด้านหลังด้านท้ายมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ 2.2 ตำแหน่ง อันนี้คือติดตั้งมาจากเดิมโรงงานจะช่วยในการกะระยะในการถอยจอดนะคะพี่ๆขามาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งนี้นะคะพี่ๆขา จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะบอกลมยางตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับเช่นเดียวกันค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานซีลซอกนะคะน็อตย่างข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไข คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถปรับมุมมองเป็นแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆท่านใดกำลังเล็งอยู่เนาะมาด้าสีแดงวันนี้บอกเลยว่าสดมากสวยมากรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เอกสารทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลยภาษีพรบนะคะ 2568 แล้วเรียบร้อย พี่ๆท่านใดสนใจเป็นเงื่อนไขจากไฟแนนซ์นะคันด้านหลังเกตเนี่ยผ่อนคร่าวๆ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะตลอดสัญญา ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line แอด Official ค่ะ @KS1234 อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆค่ะเกดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ